สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Oh My Day Off วันนี้นะครับ เราไม่ได้ไปเที่ยว แต่ว่าเราวันนี้เราจะพาไปกินอาหารที่รักชอบที่สุด
ใช่ แต่รักไม่ค่อย ไม่เคยพาไปกินเลย ยกเว้นถ้าจะมีคนอื่นชวนถึงจะพาไปกิน
ถ้าไม่มีพี่ๆไปกินน้องก็ไม่ไปกินหรอก
<laughs> เป็นเมนูที่ประมาณแบบได้กินปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม เรามาถึงคนแรก
ค่ะ ที่ร้านโชกุนหมูกระทะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะทุกคน ร้านนี้ถือว่าอร่อยอยู่นะ เป็นแบบของไทยเลยอะ ร้านนี้เป็นร้านของคนไทยนะคะ ใช่ไหมน่าจะใช่
น้องก็ติดใจอยู่นะ
อร่อยอยู่นะ
อืมสะอาดน้ำจิ้มอร่อย
เดี๋ยว ครั้งที่แล้วมาทาน ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สอง ครั้งที่แล้วมาทานแล้วไม่ได้ถ่ายไว้ ครั้งนี้มาซ้ำ เพิ่งมาวีคที่แล้วเองนะ
ใช่
ใช่ไหม วีคก่อน
ใช่
สองวีคก่อน
วีคที่แล้วเองอืม
วีคที่แล้วเองเหรอ อืมเพิ่งมาทานเอง แล้ววันนี้มาซ้ำอีกแล้ว เออ อากาศมันเย็นอะเนาะ ช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ ก็ เมนูใดจะเท่า
หมูกระทะ
ชาบู หมูกระทะ
ไป เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศในร้าน
บุฟเฟ่ต์หมูกระทะไทย เดี๋ยวมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน
น่าทาน อร่อยไหม
กลับมาชมนะ เป็นพ่อค้าขายไอติมได้ไหมเนี่ย ต้องจุ่มน้ำอีกรอบ
พอแล้วมั้ง
อันนี้ลูกชิด มีเฉาก๊วย มีมัน มีข้าวโพด มี วุ้นมะพร้าว แล้วก็มีขนุน ขนุนลูกตาล ว้าว เพลงนี้เก่ากว่าเพลง
เดี๋ยวเขาจะมาคอมเมนต์บอก เปลี่ยนกระทะบ้างก็ได้นะพี่นะ
<laughs> เร่ง <laughs>
เรากำลังเดินกลับบ้านแล้วครับ กินหมูกระทะอิ่มแล้ว
กินแค่หมูกระทะมันไม่มีอยู่จริง นัดกันทุ่มหนึ่งใช่ไหม กินหมูกระทะเสร็จ
สามทุ่มกว่า
สามทุ่ม สามทุ่มกว่าแล้วตอนนี้เท่าไหร่
อ่ะเออ
เที่ยงคืนยี่สิบ
<laughs>
กินแค่หมูกระทะไม่มีอยู่จริง นานๆทีเนาะ weekend เจอกันกับพี่ๆเพื่อนๆ
อืม
ก็ไหลๆไหลต่อนิดนึง ตามคลิปที่เห็นนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเยอะแยะ เพราะว่าคนวุ่นวายคนเยอะคนเยอะมาก
เออคนเยอะมาก วันศุกร์หรรษา เอ้ยไม่ใช่วันเสาร์
วันเสาร์
วันเสาร์คนเที่ยวเยอะ
เออ weekend happy weekend ไง
<coughs>
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงบ้านแล้ว หมูกระทะก็ยังอร่อยเหมือนเดิม จุกมาก
อ้า
อิ่มมา
อิ่มแบบ
ก
ล้น
เออ อร่อย อร่อยเหมือนเดิม แต่กินแบบกินเกินเบอร์อ่ะ อุ๊ย อยาก อยากนั่งค็อกเทลกับคนสักแก้วไหม
ดึกแล้วต้องกลับบ้านนอน
ทุกคน เดี๋ยววันหน้าจะพามาดูร้านนี้นะ มันเป็นร้านค็อกเทลลับอยู่แถวบ้านเราแล้วแบบ
ค็อกเทลอร่อย
ค็อกเทลอร่อยมาก เป็นเนี่ย เป็นตอกซอกซอยตรงนี้แล้วมันเป็นบาร์อยู่ข้างใน เดี๋ยวเนี่ยเห็นไหม
เห็นไหม
เห็นหรือเปล่า
ข้างในนู่นมืด
ยังเปิดอยู่เลย เดี๋ยวไว้ทริปต่อไปเดี๋ยวเราจะพาแบบไปทัวร์ร้านค็อกเทลบ้างดีกว่าเนาะ พาไปเที่ยวเยอะแล้ว แล้วก็ อ่า พาไปกิน คราวนี้จะเป็นสายกิน เราพาไปกินหมูกระทะแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะพาไปกินแบบหม่าล่าตักอะไรอย่างเงี้ยบ้างเนาะ แล้วก็ร้านอาหารไทยอย่างเงี้ยเนาะ
ๆอืม อืม
เออ แล้วก็เดี๋ยวค็อกเทลร้านลับๆร้านที่เราชอบ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพามา วันนี้ทริปหมูกระทะของเราก็จบแล้ว
แต่หมูหมูกระทะร้านนี้โอเคนะน้องไปกินสองรอบแล้วสองรอบช่วยติดกันแบบสองวีคอะ
อิ่มแล้ว สองวีคติดต่อกันเลยอะ
ปกตินี่จะกินแบบ
ปีละครั้ง
ปีละครั้ง
<laughs> แต่คราวนี้คือแบบ เออ ต้องมาซ้ำไง
อืมอืม
อร่อย ดี ดีงาม ผ่าน แล้วก็เดี๋ยวคงได้มาอีกแหละ แต่ว่าช่วงนี้งดก่อน น้ำหนักขึ้น
โอเคครับ ไว้คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ดูเราหน่อย
แล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ดูทริปไร้สาระของเราหน่อย ตอนนี้เราจะข้ามถนนแต่ว่า แป๊บหนึ่งนะ พี่ตำรวจอยู่ รถตำรวจวุ่นวาย เราอยู่ในเมืองนะทุกคน ตอนนี้ถึงแม้จะเป็นเวลาแบบเที่ยงคืนครึ่งก็ยังคึกคักกันกันอยู่อะ ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศเดินมาให้ดูเนาะ
อืมคนเยอะเกิน
วันหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ โอเค วันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย